ฮิฮิวฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว ก็อดซิลล่าชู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  ชูชูชูฮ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 ่าฮ่าฮ่า ไป คองชูฮูฮูฮู จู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  โอ้ ว้าวฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไง คลองคิงคลองว้าว ฮ่าฮ่า ไป ไกลกุ๊กกุ๊กอือฮ่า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 โอ้ โห อ้า โอ้ ตุ้ม โอ้โห ดูมันยิงด้วยไงฮ่าฮ่า เจ้าไก่ไม่ธรรมดาตัวเนี้ยโอ้โหไก่นักเลงต่อไปกระต่าย อ้าวโอ้โหกระต่ายน้อยนี่ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไปจระเข้จระเข้โอ้โห จระเข้ไดโนเสาร์เนี่ยเหมือนไดโนเสาร์แล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเหมือนว่ากอจินะเนี่ย ว้าว ฮ่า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  ไปไดโนเสาร์ฮ่าฮ่า โอ้โห เป็นไงดูเดินสงสัยตัวหนักมาก ฮ่าฮ่า โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย